ถึงเวลาที่เราจะฝึกกรรมฐานกัน การฝึกกรรมฐานก็หมายถึงว่า ต้องทำกายทำจิตให้สงบ สว่างไสว ละทุกปัญหาเรื่องราวปลงวางออกไปให้หมด เหลือแต่ความสงบกายสงบจิตเรียกว่ากรรมฐาน สงบจนกระทั่งมัน มีแรงบันดาลใจสงบจนกระทั่งมันเกิดศีลสมาธิปัญญา นะ นั่นละ เราถึงจะเลื่อนกรรมฐานไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน เรียกว่าวิปัสสนาแปลว่าปัญญาเกิดกรรมฐานแปลว่าความสงบ ฉะนั้นเริ่มต้น เราสงบกายสงบจิตเพื่อจะดับความฟุ้งซ่านจากกายจากจิตของเรา เพราะจิตของเรามันฟุ้งซ่าน จิตของเรามันวอกแวก จิตมันไม่สงบนั่นเอง นี่เราถึงต้องมาฝึกกรรมฐานกัน แล้วก็ภาวนาจิตของเราอยู่ในอานาปานุสติ กำหนดลมหายใจเข้า พุทเข้าแล้วก็รู้เข้า กำหนดลมหายใจโท ออก เราก็ให้รู้ออก พุทโธ อยู่กับกายกับจิต อยู่กับลมหายใจ จับลมหายใจไว้ที่ปลายจมูก นะแล้วก็อยู่กับลมหายใจพุทโธขึ้นไปเรื่อยๆไม่ส่ง จิตส่งกายออกนอก นะ อยู่ในลมหายใจอย่างเดียวอยู่กับพุทโธอย่างเดียว นะอยู่กับความสงบสว่างไสวอย่างเดียว นี่ละ ไม่ส่งออกนอกไปหาทุกปัญหาเรื่องราว นะทั้งหลายทั้งปวง เหลือแต่ความสงบสว่างไสว มันสงบเพียงพอแล้ว เราก็เจริญอานาปานุสติ เอาคำสอนของพระพุทธศาสนา น้อมมาเป็นอากาลิโก มาพึงประพฤติปฏิบัติเจริญรอยตามองค์พระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดศีลสมาธิปัญญาให้สูงสุด เพื่อหาหนทางดับทุกข์มรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่แหละ เราทำได้เราจะได้เป็น อริยสัจสี่ เราจะได้เป็นบุคคลเห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธและมรรคนั่นเอง เราจะได้เดินหนทางสู่แห่งมรรคผลนิพพาน เราเจริญตามพระศาสนาว่า สัมมามัคโค เราก็จะเริ่มกันที่เราเรียกกันว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนั่นแหละ แล้วเราก็เจริญมรรคองค์มีองค์แปด เข้าสู่แห่งมรรคผลนิพพาน อย่างไม่ขาดสาย นี่แหละ แล้วปฏิบัติขัดเกลาละในโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิต เอาวิปัสสนากรรมฐานที่ มีแรงกล้าเพื่อพร้อมที่จะเป็นผู้ตัด แล้วยังพร้อมจะเป็นผู้ปลงแล้วยังพร้อมจะเป็นผู้วางแล้วยัง พร้อมที่จะละ ความโลภความโกรธความหลงละติสินนินทาเบียดเบียนปาณาติบาตออกจากกายจากจิตให้เบาบางแล้วยัง นี่แหละต้องใช้ปัญญาถามจิตเราถามกายเรา ถ้ากายจิตมันพร้อมจะเอาคำสอนพระศาสนา มาตัดมาปลงมาวาง ละติสินละนินทาละความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิต นะ เราก็จะได้เอาปัญญานี้ เนี่ยเรียกว่าวิปัสสนา เราก็เลื่อนจากกรรมฐานมาเป็นวิปัสสนา มันก็จะ ยกปัญหามาตัดมาปลงมาวาง ยกมายอมรับมาแก้ไขมาพึงประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ให้กองกิเลสมันเบาบางลงไป นี่แหละอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เข้ากรรมฐานสงบจนถึง วิปัสสนา จนกระทั่งปัญญาพร้อมจะตัดจะปลงจะวางนั่นเองนี่ คำว่าฝึกกรรมฐานคำว่าฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ต้องมีความหมายให้ได้ดังนี้ นี่อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เมื่อเราสำลอกออกจากอวิชชา นะความโลภความโกรธความหลง ละติสินนินทาละวิตกวิจาร ได้แล้ว มันก็สบาย ใครมีเรื่องมีปัญหาอะไร เราก็มีพรหมวิหารสี่ นี่ ยังมีเมตตาอยู่ นะ ยังมีมุทิตา กรุณา มุทิตาอุเบกขาอยู่ในกายในจิตของเราได้อย่างสบายสบาย นี่ ถ้า เมตตามันไม่ได้ผล กรุณาไม่ได้ผลมุทิตาก็ยังไม่ได้ผล เราก็อยู่กับข้อสุดท้ายก็คืออุเบกขา นะอุเบกขาแปลว่าความวางเฉยไม่ยินดียินร้ายในภัยวิบัติ นี่ ถ้าใครทำได้มันดีอย่างนี้ อย่างน้อยอุเบกขาบุญก็ไม่ได้บาปก็ไม่ได้เจ้ากันไปตรงนั้น นี่แหละ แต่ถ้าเรามีจิตที่สูงส่งได้แล้ว สร้างเมตตากรุณามุทิตาเกิดขึ้นมาสำเร็จให้ได้ นี่ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปยืนอยู่กับข้ออุเบกขา เราก็จะเข้ารัตนตรัยเป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตา ข้ออะไรที่สุดท้ายที่มันไม่ไหวจริงๆเราถึงจะอุเบกขานี่แหละเรียกว่าผู้มีพรหมวิหารสี่ เป็นผู้มีเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขานั่นเอง นี่ การฝึกจิตฝึกกายให้มีความรู้สึกปัญญารู้แจ้งในข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ ถ้ารู้แจ้งแทงตลอดแล้วมันสบายมันก็จะง่ายเหมือนปอกกล้วย แต่ถ้าเราไม่รู้แจ้งไม่เห็นความเป็นจริงแล้วก็ยังมืดมนอยู่แน่นอน เราก็เปรียบเหมือนเข็นครกขึ้นเขางมเข็มมหาสมุทร มันก็จะพาเรามืดบอดอยู่อย่างนั้นนะเป็นผู้ไม่ตื่นไม่แจ้งไม่เบิกไม่บาน นี่ ความรู้สึกมันจะชัดเจนมากๆเลย เราจะเห็นวาระจิตของเรา ถ้าจิตของเรามีเมตตาจริงมีมุเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจริงแล้วก็โอ้โห มันจะสำละกองกิเลสมันจะไม่มีความโลภความโกรธความหลงมันจะละในการติฉินนินทาละวิตกวิจารออกจากกายจากจิต นะ ไม่ไปวิตกวิจารติฉินนินทาคนนั้น ไม่ไปตำตำหนิคนนี้ นะไม่ไปเคียงใจทั้งภายนอกภายในทั้งกุศลอกุศล ในจิตของเรามันจะเป็นแต่กุศลมันจะไม่เป็นอกุศล นี่ ถ้าจิตเรายังไปเคียงเรื่องนั้นเรื่องนี้กับคนนั้นคนนี้ก็แสดงว่าเรายังมีอกุศลจิตอยู่จิตเรายังมีอกุศลนั่นเองนี่ มันจะเห็นชัดเลย คนเข้าใจแล้วมันสบาย มุทิตาก็ พอยินดีกับคนที่เขาได้ดี นี่ ไม่ใช่ไปจับไปจ้องเขา ไปมองเขา ในแง่ลบ นี่เห็นไหม ฉะนั้นแล้วเขาถึงได้บอกว่า คนได้ดีมักจะมีคนอิจฉาโอ้มันเรื่องจริงเลยละ นี่ ถ้าคนไม่รู้ตัวมันก็คิดว่าเออไม่ได้อิจฉา นะไม่ได้ว่าใคร นั่น ลงลึกไปแล้วก็เห็นชัดเลยละนี่ ในของข้อ มันก็กลายเป็นว่า ปากกับใจมันก็ยังไม่ตรงกันนี่ มันเห็นอย่างนี้เป็นต้น ฝึกฝึกกันให้ได้ จิตจะได้เบาบางในทุกปัญหาเรื่องราว กรรมวิบากที่เรามีร่วมกันมามันก็จะคลายออกจากกัน เราก็จะไม่ต้องไปเป็นหนี้ซึ่งกันและกันอีก นี่แหละ สมกับพระสอนให้ตัดก็ต้องตัดสอนให้ปลงมันก็ต้องปลงสอนให้วางก็ต้องวาง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นยึดเขายึดเราอยู่ใหญ่ล่ะนี่ มันเห็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ย่อมรู้อยู่กับไตรลักษณ์ ผู้ศึกษาหาไตรลักษณ์ เอาคำพระศาสนามาส่องดูแล้วมันเห็นชัดเจนเลย นี่ ในของข้อ ฉะนั้นแล้วแม้แต่โกรธแล้วก็ต้องแล้วไป น้อยใจทุกข์ใจเสียใจเรื่องใดแล้วก็แล้วไป นี่ เป็นผู้อโหสิดีกว่าเป็นผู้ไม่จองเวรจองกรรมจะดีกว่า เป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วางละความโลภความโกรธความหลงออกจากจิต จิตจะได้ไม่ยึดติดอยู่ในภพในชาติชรามรณะจะได้ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดพบกันเจอกันที่เป็นกรรมเป็นวิบากต่อกรรมต่อวิบากกันอีกนี่แหละผู้ตัดผู้ปลงผู้วาง เห็นไหมบุญนี่มันสบายทั้งขึ้นทั้งล่อง นี่ไม่เป็นกรรมต่อเขาต่อเรา นี่แหละ ถ้าเราไม่มองให้ดีให้ละเอียดแล้วบางครั้ง บุญก็เป็นกรรมต่อตัวเราเอง บางครั้งบุญก็เป็นกรรมต่อผู้อื่นเขา นี่ ฉะนั้นแล้วบุญของเรามันยังไม่สมบูรณ์ เรียกว่าศีลมันด่างพร้อย ศีลไม่สมบูรณ์นั่นเองนี่แหละ เราถึงจะต้องเพียรปฏิพฤติปฏิบัติขัดเกลากองกิเลส อย่างไม่ ลดละนี่เห็นไหม ฉะนั้นแล้วมันต้องเพียรอย่างเป็นเนืองนิด ทุกภพทุกชาตินี่มันต้องเปี้ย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 เลย นี่ ฝึกกันขึ้นมา ตื่นแจ้งกันขึ้นมา ดูสิ ญาณบารมี และกายหยาบของร่าง จะพากันตื่นกันแจ้งกันเป็นไปจริงไหม นี่สำคัญอยู่ตรงนี้ นี่แหละ ฉะนั้น ต้องเข้าใจ คำเทศของพระศาสนา แม้แต่อริยสาวกเทศอยู่ พระพุทธเจ้าเดินผ่านมายังต้องยืนฟังและเคารพ พอฟังแล้วเคารพแล้วก็ค่อยแล้วก็ลำลาเดินจากไป เห็นไหม แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเคารพในธรรม นี่ นับภาษาอะไรกับเราทั้งหลาย พิจารณากันดีๆนะ นี่คือข้อคิดคติธรรม ที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติกัน การที่จะออกจากกองทุกข์ดับทุกข์ มันต้องเพียรให้ได้ดังนี้ ฝึกกันให้แน่นๆ ทั้งยานทั้งล่างช่วยกัน เหมือนมือซ้ายมือขวา มือขวามันไม่ไหวมือซ้ายก็ต้องไปช่วยกันประคับประคอง นี่แหละ ฉะนั้นแล้วก็ เหมือนเท้าหน้าเท้าหลัง เท้าหน้ามัน พลาดพลั้ง เท้าหลังมันก็ต้องช่วยยันเอาไว้ดึงเอาไว้ นี่อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเขาเรียกว่า ไม่ขัดกัน นะมือซ้ายมือขวาก็ไม่ขัดกันเท้าซ้ายเท้าขวาก็ไม่ขัดกันนี่แหละเหมือนจิตกับกาย ต้องรู้จักพึงอาศัยกันอย่างไม่ขัดกัน นะฉันใดก็ฉันนั้นนี่ที่เราควรจะพึงประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นแล้วตั้งจิตตั้งใจพระอาจารย์จะหยุดเทศหยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งตั้งใจกันนะ ทีนี้เรามาทวนดูกายจิต ทวนกระแสกาย ทวนกระแสจิตดูสิ ถ้าจิตเราสงบมากเท่าไหร่ ถ้ากายเราสงบมากได้เท่าไหร่ การน้อมเอา บุญเอากุศลเอาธรรมะเข้ามาสู่กายสู่จิตมันจะแน่นหนา มันจะสามารถดับโลภะโทสะโมหะโลภโกรธหลงได้อย่างง่ายดายเลย การแผ่เมตตาการอุทิศกุศล มันจะได้ผล บางทีแผ่อุทิศ น้อมธรรมะเข้ามาปฏิบัติ มันดับทุกข์ไม่ได้ก็เพราะอะไรล่ะ เพราะจิตยังสงบไม่พอ กายสงบไม่พอ นี่ ถ้ามันสงบพอแล้วมันจะน้อมเอาอากาลิโกนี่มาเป็น หลัก เป็นตัวตั้งตัวตีเลย มันจะน้อมเอาแผ่เมตตา มันจะไร้ติสินนินทา มันจะรู้สึกเลย สภาวะจิตในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งนี่ มันจะไม่ยอมไปนินทาใคร มันจะไม่ยอมไปตำหนิใคร มันจะไม่ไปทุกข์อกน้อยใจเสียใจกับเรื่องใดอีก นี่ มันจะเห็นแต่การเกิดดับเกิดดับ ล้วนแต่ตั้งมากระดับไปมันจะเห็นแต่อนิจจัง ทุกขังอนัตตาเห็นแต่ความไม่ท่องแท้ใน โลกนี้ นี่แหละ นะ เราจะพิจารณาเห็นหมด ทุกข์ก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงบุญก็ไม่เที่ยงบาปก็ไม่เที่ยงไม่มีอะไรเที่ยงแท้อยู่ในโลกนี้นี่แหละ เห็นไหม ฉะนั้นแล้วก็ สิ่งที่มันเที่ยงก็คือหมายถึงมรรคผลนิพพาน ที่การไม่เกิดเท่านั้นแหละ อะไรยังเกิดอยู่มันก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ว่าสร้างบุญไปเป็นเทวดาแล้วก็มันเที่ยงไม่เที่ยง เทวดาก็ไม่พ้นทุกข์ไม่เที่ยงนะบุญก็เรียกบุญก็ยังไม่เที่ยง ตราบใดบุญยังไม่มรรคถึงมรรคผลนิพพาน นี่ต้องเข้าใจกันให้ได้ชัดอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเราพิจารณาให้ดีๆว่าจิตเราเนะ่ะสงบจริงไหมกายสงบจริงไหม พร้อมจะสงบกายสงบจิต เพื่อจะถึงแผ่เมตตาอุทิศกุศลอย่างถ่องแท้จริงหรือเปล่าล่ะนี่แหละมันถึงจะได้ผล นะ พร้อมจะเอาอากาลิโก มาเจริญเป็นศีลสมาธิปัญญามาตัดมาปลงมาวาง ไม่ยอมไปติศีลไม่ยอมไปนินทา นะไม่ไปทุกข์อกน้อยใจเสียใจกับเรื่องใด ตรงนี้ต่างหากล่ะนี่แหละถึงจะได้ผล ฉะนั้นแล้ว ขอให้ทุกท่าน หมั่นเจริญ หมั่นฝึกหมั่นผล หมั่นตึกหมั่นตองดูทวนกระแสจิตทวนกระแสกายดู ว่ากายจิตของเราพร้อม จะเจริญจิตตภาวนาจริงหรือเปล่าล่ะนี่ ไม่ใช่ว่าเออสวดมนต์ก็แล้วไหว้พระก็แล้วถือศีลก็แล้วกินเจก็แล้วทำบุญตักบาตรอุทิศกุศลก็แล้ว ก็ยังไปโกรธเรื่องนั่นไปโมโหเรื่องนี้ไปทุกข์อกน้อยใจเสียใจเรื่องนั่นเรื่องนี้ นะแล้วมันจะชื่อว่าเป็นผู้ตัดตรงไหน เป็นผู้ปลงตรงไหนเป็นผู้วางตรงไหน นี่ จะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาแผ่เมตตามาอุทิศกุศลยังไงล่ะ นี่ เห็นไหม มันเห็นชัดตรงนั้นเลยถ้าคนถึงศีลถึงธรรมถึงธรรมะแล้วโอ้โหมันแน่นอน นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าทำดียังไงก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว ดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเราบุญบาปก็อยู่ที่ตัวเราทุกข์สุขก็อยู่ที่ตัวเรา นรกสวรรค์อยู่ที่ตัวเรา ทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่อยู่กับสิ่งใด ใหญ่ที่เราจะต้องไปทุกข์กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ นี่ เห็นไหม คนรู้แล้ว โอ้ย เป็นทุกข์กับพ่อ ปลงแล้วก็สบาย เป็นทุกข์กับแม่ ปลงแล้วก็สบาย เป็นทุกข์กับสามีภรรยาลูกหลาน ปลงแล้วก็สบาย อยู่ที่ตัวเราหมดเลย เพราะเราไม่ปลงพ่อปลงแม่ ไม่ปลงพี่ปลงน้อง ไม่ปลงลูกสามีภรรยา ไม่ปลงปัญหาเรื่องราว นี่ต่างหากล่ะ เราถึงแบกอยู่กับกองทุกข์ ตัดก็ไม่ได้ ปลงก็ไม่ได้ วางก็ไม่ได้ ว่ามันจริงไหม นี่ การฝึกสมาธิ การปฏิบัติธรรม ต้องฝึกให้ได้ดังนี้ นะ ฉะนั้นทวนกระแสกัน ฝึกกัน เอาคำเทศน์คำสอน เอาวิปัสสนากรรมฐานนี่ไปฝึกกันให้ได้มากๆ นะ จนกว่าที่ว่าจิตมันพร้อมจะแผ่เมตตา พร้อมจะอุทิศกุศล นะ แล้วก็พร้อมจะ น้อมเอาอากาลิโก อากาลิโกมาตัดมาโป่งมาวาง นะ มาสำลอกออกจากอวิชชา นะ ละความโลภความโกรธความหลงละติสินนินทาละความทุกข์อกน้อยใจเสียใจออกจากจิตจากกาย สมกับจะได้เป็นผู้ตื่น ผู้รู้ผู้เบิกบาน เป็นลูกของตถาคต นี่แหละ เราเป็นลูกหลานแห่งพระพุทธศาสนา นี่ เรามีอากาลิโกเป็นเครื่องเดินทาง หามรรคผลนิพพาน นี่ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านทำได้ดังนี้ เมื่อทวนได้ดังที่พระอาจารย์กล่าวไปทั้งหมดนี้ นะ ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ค่อยเอาไปฝึกไปฝนกัน เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะสะสมบุญไปนึกได้จนได้ รู้จนได้ นะ เห็นทางดับทุกข์จนได้ ไม่ใช่ว่าใครก็ปฏิบัติปุ๊บได้ปั๊บ นี่ บางคนหลายปีหลายเดือน บางคนหลายภพหลายชาติ นี่ กว่าจะได้พ้นทุกข์มันไม่ใช่ของง่ายๆ นะ ฉะนั้นแล้ว ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้าขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิ อยู่ในณขณะนี้ เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็สร้างความศรัทธาเป็นแรงบันดาลใจ นะ สร้างความเลื่อมใสพระศาสนาเป็นแรงบันดาลใจ สร้างคิริโอตัปปะขันติวิริยะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เอาจิตตภาวนา เป็นสัจจะบารมี เป็นเครื่องแน่นหนา เป็นเครื่อง อ่าแรงบันดาลใจนะ เข้าสู่องค์พระศาสนาเป็นสัจจะพระบารมีนะ นะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็แผ่เมตตาอุทิศกุศลว่าที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศล ส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดีขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เถินแผ่ออกไปจากบุญจากกุศลจากจิตจากใจจากทิพย์จากบุญของเราจริงๆนะขอให้ทุกท่านได้ดังนี้สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขออวยพรให้แก่ทุกรูปทุกนามทุกพระญาณบารมีจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมพรดังปรารถนานิพพานปัจจโยโหตุสุขังพลังเทิน อ่าทีนี้เราก็จะมาล่ำลาองค์พระพร้อมๆกันอีกทีหนึ่ง